ตอนนี้บก.อยู่กับ Forester นะครับ Subaru Forester สองพัน แล้วก็อยู่กับคุณเก่งนะครับ คุณเก่งสวัสดีครับผมคุณเก่งเป็นผู้บริหาร
ครับสวัสดีครับบก สวัสดีครับ
เชียงแสง
เชียงแสงซูบารุเชียงใหม่และเชียงแสงซูบารุลำปางครับ
ซูบารุเชียงใหม่ อ่าครับเชียงแสงมีสองที่
สองที่ครับของซูบารุ
ผมอยากจะให้คุณเก่งคุยว่าคุณเก่งตกแต่งคันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะดูเลยครับ
ครับ
คันนี้คือ Forester อะไรครับ เอามาใส่อะไรเพิ่มเติมครับตรงนี้
ก็รุ่นนี้นะครับเป็น Subaru Forester นะครับ ไอ เอส นะครับ ก็อันนี้ที่ผมแต่งนี้เป็นใช้ส่วนตัวเผื่อเป็นทางเลือกสำหรับ อยากออกไปลุยในป่าหรือว่าไปพื้นที่ที่มีหลุมมีบ่อลุยได้มากขึ้นนะครับ
แล้วคันนี้ของคุณเก่งเหรออ๋อ
ใช่ครับ
นะครับครับ ผู้บริหารของ Subaru แล้วก็ขับ Subaru ด้วยนะครับ อันนี้ผมพูดตรงๆ <laughs> มันมีน้อยนะ บางคน <laughs> ผู้บริหารไม่ได้ขับรถที่ขายก็มีนะ อันนี้อันนี้ผมผมแซวเล่นนะอันนี้แสดงว่าที่นี่นะครับ
ครับ
เจ้าของที่นี่นะครับ ขับ Subaru จริงๆด้วยนะครับ แล้วก็นำมาตกแต่งแบบ adventure ด้วยนะครับ อันนี้คุณเก่งใส่นะครับ นี่นี่
ตัวที่ทำไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ์ดกันชนนะครับ ตัวนี้เป็นงานไทย
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่ทำเพิ่มก็จะมีชุดยก ironman นะครับ ยกขึ้นมาสองนิ้วครับ แล้วก็เปลี่ยนยาง
โอ้ผมเพิ่งรู้นะว่า ironman เขาทำชุดยกแล้วเหรอ
ครับ ใช่ครับ
ของซูบารุเลย
ของซูบารุเลยทั้ง เอ็กซ์ วี ตัวเก่า Forester
อ๋อ
ตัวเดิม เอ็กซ์วี
อ๋อ
ใหม่ Forester ใหม่ก็ มีชุดยก ironman ครับ
ครับผมครับอันนี้ก็สปริงของ
ครับ
ironman
ใช่ครับ
ก็สรุปโช้คสี่
ครับ ใช่ครับสปริง
สปริงสี่
ครับ
นะครับของ ironman ทำให้มิติรถสูงขึ้น
สูงขึ้นสองนิ้วครับ
สองนิ้วนะครับจากเดิมที่คันนี้สูงเท่าไหร่ฮะของเดิมสองร้อยยี่สิบ
ครับผม อ่า สองร้อยยี่สิบ
แล้วแล้วก็เพิ่มขึ้นอีก
มิลลิเมตรครับ เพิ่มขึ้นไปอีกครับ สองนิ้วก็
ภาพรวมเท่าไหร่ฮะ
อ่า สองนิ้ว
สาม
สาม อยู่ที่ประมาณสามนิดๆครับ
ประมาณภาพรวมประมาณสักสามสามสิบ
สามสิบ เอ็ด สามสิบเอ็ด
อ่าสามสิบเซน
ประมาณนี้ครับ ครับ
ใช่ไหมประมาณนี้
ครับ แล้วก็เปลี่ยนแม็ก
เปลี่ยนแม็ก
เป็นเมทอดครับ
นะครับ
ขอบสิบเจ็ด แล้วก็ใช้ยางของ
ครับ
Falken ครับ รุ่น วาย พี เอ ที
อ่าเป็นยางเอ
ครับผม
ที แล้วก็สองสามห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมอันนี้คุณเก่งหา ของที่ไหนกันเนี่ยครับ
อันนี้ก็จะเป็น ให้ทางร้านมิตรไทยที่ลำปางครับ
อ๋อครับผม
ของคุณมิตร ของเฮียมิตร
อ๋ออ๋อยังมีมิตรครับผมครับ
ครับ ที่ลำปางจัดการให้หมดเลย
อ่า จัดการให้นะครับก็คือ
ครับผม
ได้ยางละ ติดขอบติดแล้วไหมไม่
ไม่ติดครับ ตัวนี้ไม่ติดแล้ว
ไม่ติดนะอันนี้ก็เท่ากับยางตัวนี้ใหญ่ทีเดียวคันนี้นี่ ถ้าเคยเห็นนะครับคลิปที่บกนะครับไปกับซูบารุไป สันปะเกียทางแม่แม่ทางแม่แม่นี่มันจะยากกว่าทางหลักนะ นะครับถ้าไม่ได้คันนี้ไปวันนั้นยุ่งเลยนะครับถ้าถ้าถ้าเดิมๆไปเนี่ย มันไปได้แต่มันจะเตี้ยไปนิดหนึ่งอันนี้ก็คือคุณเก่งเอามาใส่กาดเพิ่ม
ครับ
แล้วที่บอกงานไทยทำที่ไหนนะครับ
ทำที่โรงงานแถวภาคกลางครับ
ก็สวยนะครับอันนี้อลูมิเนียม
ครับ
นะครับอลูมิเนียม นะอลูมิเนียมก็ทำให้เป็นการ์ดป้องกันนะครับด้านหลังยังไม่มีนะ
ด้านหลังไม่ไม่ได้ใส่ครับ
อ๋อไอ้จริงเขาก็น่าจะใส่ได้นะ
ได้ครับ ก็
แล้วก็ เดิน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 
ในส่วนของราคาโดยประมาณก็อยู่ประมาณทั้งชุดอยู่ประมาณแสนนิดๆครับ
ครับอืมอืมโหยางตัวนี้ใส่แล้วก็อิ่มเลยนะเนี่ย อิ่มด้วยดุด้วยนะครับ เออนี่นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับราวหลังคาคู่ของ Subaru เนี่ยอันนี้มันมา เซตจาก ตัวโรงงานเลยนะครับมันยึดแน่นหนาถ้าสมมุติว่าเรา เอาเต็นท์หลังคามาใส่นะครับเต็นท์มันก็จะขวางแล้วก็งับตรงนี้ได้เลยแล้วตรงนี้สูงพอด้วย ไม่เตี้ยเกินแล้วเราเอาเอาชุดสมมติชุดเต็นท์หลังคา ironman ใส่สมมตินะมันก็จะงับตรงนี้ได้ทันทีนะครับสำหรับตัว เอ่อ Forester นะครับอันนี้ ไอ้คุณเก่ง Forester มันมี ไอ เอส
ไอ เอส ครับ
E
แต่ถ้ารุ่นเริ่มต้นจะเป็น ไอ แอล ซึ่งตอนนี้ลดหมดแล้วครับ
แอล แอล ครับ
แล้วก็จะเป็น ไอ เอส รุ่นนี้ครับ
แล้วก็จะมี
แล้วก็จะมี ไอ เอส EyeSight ที่เป็นรุ่นท็อป
อ่า
แล้วก็จะมี
อ๋อ
EyeSight ที่มาพร้อมชุดแต่ง จี ที Edition อีกตัวหนึ่งครับ
อืมครับครับครับ ผมดูจากมิติรถนะกล้องลองไปทางนู้นนะครับนี่ถ่ายออกมานะครับถ้าถ้าเห็นแนวยางเนี่ยนะครับต้องเรียกว่า มันค่อนข้างที่จะบึกเลยทีเดียวนะครับเนี่ยมิติยางนี่เป็นยาง เอ ที นะครับลุยได้แล้วก็อิ่มนะ แม็กอะไรนี้หาที่ไหนคุณเก่ง
อ่าให้ทางเฮมิตหาให้เลยครับ
เออสวยนะสวยตัวนี้ นะครับดำสีดำดุนะครับ ใส่กับยาง สองสามห้าหกห้านะครับ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ อ๋อสวย นะครับ ก็คันนี้นะครับเป็นของผู้บริหารโชว์รูมเองนะครับคือคุณเก่งนะครับ ต้องยืนยันว่าเป็นเจ้าของโชว์รูมด้วยนะครับผู้บริหารโชว์รูมด้วยแล้วก็ขับซูบารุด้วยแล้วก็เอามาแต่งด้วยวันหลังก็ขอเชิญคุณเก่งไปร่วมทริปกับบก.นะครับ
ได้ครับยินดีเลยครับ ครับ
เผื่อหลายท่านต้องการที่จะเอาซูบารุไป adventure สามารถทำแนวนี้ได้
ครับ
ปรึกษาได้นะปรึกษาคุณเก่งได้นะครับ
ศึกษาได้ครับทางเชียงแสงซูบารุ
นะครับว่าจะทำแนวนี้ นะครับรถก็จอดอยู่ที่โชว์รูมเผื่อเผื่ออยากจะดูให้เห็นตัวจริงนะครับคนที่ขับซูบารุนะครับผม
ครับผม
ก็ขอบคุณ
ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้บก.วิเชษฐ์ที่ให้เกียรติมารีวิว แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปขับรถด้วยกัน
ครับผมครับผมโอเค
นะครับ สนใจซูบารุยังไงก็ฝากติดตามเพจบก.วิเชษฐ์ด้วยนะครับ WC TV Online ใช่ไหมครับ
ได้ครับ ครับผมครับ
ครับ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยครับ
โอเคครับผม ได้ครับผมงั้นผมขออนุญาตลาแล้วนะครับคุณเก่งครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ